สวัสดีครับ วันนี้ใครนะฮะที่ต้องการอุปกรณ์ที่เอาไว้ทำ live streaming นะฮะรวบรวมไว้ในอุปกรณ์ชิ้นเดียวนะฮะสามารถใช้งานแทนคอมพิวเตอร์ได้ สามารถใช้งานแทน switcher ได้ สามารถสลับกล้อง 1 ไปกล้อง 2 ได้ สามารถทำงานแทน Capture Card ได้นะฮะและอีกอย่างที่สำคัญสามารถไลฟ์นอกสถานที่ได้นะฮะเพราะว่าอุปกรณ์ชิ้นนี้สามารถใส่ซิมเพิ่มได้ รวมถึงเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ได้นะฮะ ถ้าใครอยากรู้แล้วนะฮะว่าอุปกรณ์ชิ้นนี้คืออะไร เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยนะครับ มีคนสอบถามเข้ามาเยอะมากๆนะฮะว่าอยากได้อุปกรณ์ที่เอาไว้ไลฟ์สดนอกสถานที่นะฮะ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็ได้มีโอกาสแนะนำอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งนะฮะเรียกว่า YOLOBOX นั่นเองนะฮะเป็นอุปกรณ์หน้าตาแบบนี้นะครับ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่มีขนาดเล็กมากๆ สามารถ ยกเนี่ยอุปกรณ์ชิ้นนี้กับกล้องอีกหนึ่งตัวนะฮะสามารถไลฟ์นอกสถานที่ได้ มีหน้าที่ที่เด็ดกว่านั้นนั่นก็คือสามารถทำหน้าที่เป็น switcher ได้ นะครับ สามารถสลับกล้อง 1 กล้อง 2 ในการทำไลฟ์ของเราได้นะฮะ และยังสามารถทำหน้าที่เป็น Capture Card ให้ด้วยนะครับ หมายความว่าปกติแล้วเวลาที่เราจะไลฟ์เนี่ยเราต้องมีกล่อง Capture Card 1 ชิ้นนะฮะเพื่อที่จะเชื่อมต่อกับตัวคอมพิวเตอร์ เราไม่ต้องใช้อุปกรณ์ชิ้นนั้นแล้วฮะ เรามีแค่ชิ้นนี้สามารถทำไลฟ์ได้เลย และอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญเลยนะฮะ ตัวคอมพิวเตอร์นะฮะ เจ้านี่ก็สามารถใช้งานแทนคอมพิวเตอร์ได้แล้วนะฮะ สามารถเอากล้องเสียบเข้าตัวนี้นะฮะ ตัวนี้เสียบกับอินเทอร์เน็ต หรือว่าเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ต สามารถไลฟ์ผ่าน Facebook ได้ YouTube ได้ Twitter ได้ แล้วก็ RTMP นะฮะ ถือว่าแพลตฟอร์มทั้งหมดเนี่ยสามารถใช้งานได้ค่อนข้างง่าย แล้วก็สะดวกมากๆนะฮะ เดี๋ยวผมจะมาแกะกล่องให้ดูนะฮะว่าข้างในเนี่ยจะมีอะไรบ้าง รวมถึงวิธีการที่ผมจะเอาตัวนี้นะฮะตั้งค่าก่อนที่จะเริ่มทำไลฟ์นะฮะ และวิธีการเชื่อมต่อทั้งหมดนะฮะ ดูคลิปนี้นะฮะมีคำตอบแน่นอน และคุณก็สามารถทำตามได้นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะฮะว่าข้างในของ YOLOBOX นะฮะหรือว่า YOLO Live เนี่ยข้างในจะมีอะไรบ้างนะครับ เปิดไปดูกันเลยนะไป โอเคนะฮะเปิดมาชิ้นแรกก็จะเจออุปกรณ์หน้าตาแบบนี้นะฮะผมก็ เปิดตรงนี้นะครับก็จะมี การ connect ตรงนี้นะฮะ นะครับผมก็จะมีคู่มือการเริ่มต้นการใช้งานนะฮะเป็น step step ไปนะฮะ สามารถ Facebook Live YouTube Live นะฮะแล้วก็ Twitter RTMP นะครับได้หลากหลายนะฮะส่วนตัวนี้ก็จะเป็น ฟิล์มกันรอยหน้าจอนะฮะก็แถมมาให้ในกล่องเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนเจ้า YOLO นะฮะคือตรงนี้นั่นเอง หน้าตาของ ตัว YOLO ก็จะ ไซส์ใหญ่กว่าฝ่ามือผมนิดเดียวเองนะฮะก็อันนี้คือ iPhone 10 นะครับ ไซส์ก็จะ ใหญ่กว่ากันแค่นิดเดียวเองนะ ส่วนตัวนี้จะเป็นอุปกรณ์นะฮะที่เรียกว่า USB Type C นะฮะเป็นตัวชาร์จนั่นเองนะที่แถมมาในกล่องนะฮะอันนี้เป็นถุงใส่นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งชิ้นตรงนี้นะครับ นั่นก็คือตัวเสียบกับ hot shoe นะฮะตัวนี้ล็อกกับตัว YOLO ตรงนี้นะครับ นะฮะตรงนี้ก็ติดกับตรง hot shoe ของตัวกล้องนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะ มาเปิดให้ดูนะฮะว่าตัวการใช้งานนะฮะแล้วพอร์ตต่างๆนะฮะเนี่ยเห็นไหมฮะก็จะมีพอร์ตที่เกิดขึ้นมาเยอะแยะมากๆนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าพอร์ตทั้งหมดเนี่ยมีหน้าที่อะไรบ้างนะฮะไปดูกันเลยนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มใช้งานนะฮะให้ทุกคนสมัครอีเมลนะฮะเดี๋ยวเขาจะส่งรหัสผ่าน 4 ตัวมาให้เรานะฮะเดี๋ยวผมจะใส่ อีเมลของผมก่อนแล้วกันนะครับโอเคครับหลังจากนั้นให้กด next นะครับผม เดี๋ยวเขาจะส่งรหัส 4 ตัวเนี่ยของเรานะฮะเข้าไปที่อีเมลของเรา ตอนนี้เราได้ทำการล็อกอินเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะฮะหน้าตาของตัว YOLO Live นะฮะก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับผม ถ้าใครที่จะทำการไลฟ์นะฮะให้กดบวกนะฮะรูปบวกตรงนี้นะครับ กดบวกเข้าไปนะฮะ Live Stream Title เนี่ยเราสามารถใส่หัวข้อได้นะ ผมก็จะใส่คำว่า Big Camera Live นะครับผม Big นะ Camera นะครับ Live โอเคนะฮะ ใส่เท่านี้ผมก็กด next นะฮะ แล้วก็ done แล้วก็กด create เลยนะครับผม เพียงเท่านี้นะฮะ เราก็คลิกไปที่ continue นะฮะ ก็สามารถที่จะเริ่มไลฟ์ได้แล้วนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการ เสียบ HDMI นะฮะ ช่อง 1 ช่อง 2 ช่อง 3 นะฮะ มีอะไรบ้างนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผม ตอนนี้นะครับผมก็ได้อยู่กับเจ้าตัว YOLO Box ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่มีพอร์ตเยอะมากๆ เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่าในตัวเขานี่จะมีพอร์ตอะไรบ้าง เริ่มแรกเลยนะฮะ นั่นก็คือพอร์ต HDMI นะฮะซึ่งจะมี HDMI in นะฮะ มี 2 ช่อง 1 กับ 2 นั่นเอง อันนี้จะเป็นช่อง USB นั่นเอง ส่วนอีกอันนึงจะเป็น HDMI out นะฮะ out หมายความว่าเราสามารถใช้สาย HDMI เนี่ยเสียบกับตัวจอ LCD ที่เป็นมอนิเตอร์ หรือว่าเราสามารถใช้ตัวนี้เสียบเข้ากับตัวคอมพิวเตอร์เอาไว้เป็นจอมอนิเตอร์ก็ได้นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นสายแลนนะฮะ ซึ่งเราใช้กับอินเทอร์เน็ตที่บ้านได้นะฮะ Audio in นั่นก็คือไมโครโฟนนะฮะ เราสามารถนำเสียงไมโครโฟนเข้ามาตัวนี้ได้ ส่วน USB Type C ตัวนี้เอาไว้ชาร์จตัว YOLO Box นั่นเองนะครับ ซึ่งอุปกรณ์นี้แถมมาในกล่องให้นะครับ พลิกมาอีกหนึ่งด้านนั่นก็คือด้านล่างของตัว YOLO Box นั่นเอง ด้านล่างนี้ก็จะมี Audio Out หมายความว่าเราสามารถใช้หูฟังเนี่ยเสียบเพื่อที่จะเช็คเสียง ส่วนตัวนี้จะเป็นซิมการ์ดนะฮะ สามารถ live stream นอกสถานที่ได้ เอาซิมการ์ดเสียบเข้าไปก็สามารถใช้งานได้ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นรูเสียบขาตั้งกล้องนั่นเอง ส่วนตัวนี้จะเป็น SD card นะฮะ เราสามารถนำภาพเข้าไปได้ ส่วนตัวนี้จะเป็นปุ่ม on off นั่นเอง เอาไว้เปิดปิดเครื่อง ตัว YOLOBOX เนี่ยสามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi นะฮะสามารถทำการไลฟ์ได้ด้วย เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเชื่อมต่อกันแล้วกันนะฮะว่าแต่ละช่องเสียบยังไงบ้างนะฮะตามไปดูกันเลยนะครับ โอเคครับ แล้วตอนนี้นะฮะผมก็จะทำการต่ออุปกรณ์ทั้งหมดนะฮะเข้ากับตัว YOLOBOX นั่นเองนะฮะหรือว่า YOLO Live นะฮะอันดับแรกนะฮะผมจะเสียบสายชาร์จไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราใช้งานเนี่ยสามารถเสียบกับ USB-C ที่เขาแถมมาให้นะฮะสามารถชาร์จไปด้วยแล้วก็ใช้งานไปด้วยได้นะฮะซึ่งค่อนข้างสะดวกมากๆนะฮะและอุปกรณ์ที่ผมจะต่ออีก 1 ชิ้นนะฮะนั่นก็คือตัวพอร์ตตัวนี้นะฮะเป็นพอร์ตที่สามารถเสียบกับตัวคอมพิวเตอร์ได้นะฮะซึ่งเราสามารถเช็คตัวมอนิเตอร์ที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ได้นะฮะ เดี๋ยวผมเสียบเข้าไปเลยนะครับ ส่วนตรงนี้นะฮะก็จะเป็นไมโครโฟนนะฮะถ้าใครมีไมโครโฟนนะฮะสามารถซอสเสียงตรงนี้สามารถเอาเสียบเข้าไปได้เลยนะฮะ อีกหนึ่งชิ้นนะฮะที่ผมจะเสียบเข้าไปนั่นก็คือสายแลนนั่นเองนะฮะเวลาที่เราใช้งานไลฟ์นะฮะคุณสามารถใช้สายแลนเสียบตรงนี้ได้นะฮะแต่ถ้าใครไม่มีนะฮะสามารถเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ที่บ้านได้นะครับส่วนอุปกรณ์ชิ้นต่อมาที่เราจะทำการเชื่อมต่อเข้าไปนะฮะนั่นก็คือตอนนี้เราได้ใช้กล้องทั้งหมดนะฮะ2ตัวนะฮะซึ่งผมจะวางไว้ตรงหน้า 1 ตัวแล้วก็ด้านข้าง 1 ตัวนะฮะเพื่อที่จะสลับมุมนะฮะเพื่อที่จะทำงานคนเดียวได้นะฮะ เดี๋ยวเสียบเข้าไปเลยครับตัวนี้ ตัวแรกนะฮะครับตอนนี้ผมได้ เสียบ HDMI ช่องแรกนะฮะช่อง in นะช่อง in นะครับกับกล้องตัวแรกเรียบร้อยแล้วนะฮะภาพที่ได้ก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะผมได้ใช้กล้องตัว Sony นะฮะก็จะได้ภาพหน้าชัดหลังเบลอแบบนี้นะฮะซึ่ง ชัดมากๆนะฮะต้องบอกว่าชัดมากๆส่วนตัวที่2นะฮะเดี๋ยวเราจะเสียบเข้าไปเลยแล้วกันนะครับ ตัวนี้เราจะเสียบเข้าไปเลย โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้เสียบซอสทั้ง2ตัวเข้าไปแล้วนะฮะเวลาที่เราจะสวิตช์เนี่ยให้กดตรงนี้ครับ เห็นไหมผมก็จะมี HDMI 1นะฮะก็คือกล้องตัว A7 นะฮะตัวที่2ก็จะเป็นตัว Sony นะฮะ A6500 นั่นเองนะฮะซึ่งเราสามารถสวิตช์2มุมเนี่ยได้ง่ายๆนะฮะแค่คุณสัมผัสแค่นิ้วมือแค่นั้นเองนะฮะเราสามารถใช้กล้อง1นะฮะตอนนี้ผมได้พูดกล้อง1ก่อนแล้วกันอ่ะ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะฮะผมได้ใช้กล้องตัวนี้เดี๋ยวสลับกล้องที่2ครับปึ๊บ ก็จะพูดกับกล้องตัวที่2นะซึ่งเราสามารถทำงานเองได้นะฮะด้วยตัวคนเดียวหรือว่าเราสามารถทำงานเองได้นะฮะใช้งานอุปกรณ์แบบนี้นะฮะเราสามารถได้งานแบบ professional ซึ่งทำงานคนเดียวได้นะฮะถือว่ามันเจ๋งและมันสุดยอดมากๆนะฮะสำหรับ YOLO Live และอีกหน้าที่หนึ่งนะฮะสำหรับเขาเนี่ยเราไม่ต้องมีคอมพิวเตอร์ก็ได้เราสามารถไลฟ์ได้เลยนะฮะโดยที่จะสังเกตไหมฮะว่าจะมีปุ่ม Go Live เนี่ยคุณสามารถไลฟ์ได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะเข้าไปตัวปุ่ม Facebook นะฮะซึ่งเราจะเริ่มทำการไลฟ์นะฮะตอนนี้เราได้เช็คกล้องเรียบร้อยแล้วนะฮะว่าทั้ง2มุมเนี่ยใช้งานได้ดีแล้วนะครับเห็นนะเราก็จะมองทั้ง2กล้องนะครับ หลังจากนั้นเราเข้าไปที่ตัวนี้ครับ เราก็จะเข้าไปที่แพลตฟอร์มทั้งหมดมีอยู่ 4 Channel นะฮะ มี YouTube มี Facebook มี Twitch แล้วก็ Custom RTMP นะฮะ ตอนนี้ผมได้ลิงก์กับตัว Facebook ไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะนะครับ ผมก็จะทำการ Live Facebook นะครับ เพียงเท่านี้นะฮะ คุณก็สามารถที่จะเริ่มไลฟ์ได้แล้วนะฮะ แค่กด Go Live ครับ ปึ๊บ โอเค นะครับ ตอนนี้ผมก็ทำการไลฟ์ออกมาเรียบร้อยนะฮะของ Live Facebook เราสามารถสวิตช์ช่องนะฮะไปช่อง 1 หรือว่ามาที่ช่อง 2 ก็ได้นะฮะ โดยที่เราสามารถทำเองได้ง่ายๆที่บ้านนะฮะ คุณก็มีภาพที่สวยงามแบบนี้ แล้วก็งานที่ออกมาแบบ production ใหญ่ๆ นั่นเองนะฮะ เห็นไหมครับ ถือว่าง่ายมากๆนะฮะ หน้าที่ของตัว YOLO Box มีอีกหน้าที่หนึ่งนั่นก็คือเราสามารถเอาตัว YOLO เนี่ยไปไลฟ์นอกสถานที่ได้นะฮะ โดยคุณสามารถเอา YOLO ตัวนี้ใส่ซิมการ์ดนะฮะ สามารถ move ไปไหนมาไหนได้สบายๆ มากๆนะฮะ แนะนำว่ามีไว้สักตัวหนึ่งก็จะทำให้ไลฟ์ของเราดูเก๋ไก๋กว่าคนอื่น และได้คุณภาพที่ดีแน่นอน บอกได้เลยนะฮะว่าใช้งานง่ายและก็ดีมากๆด้วยนะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ จะเห็นไหมครับว่าเจ้า YOLO Box เนี่ยมีประโยชน์มากๆนะฮะสำหรับคนที่ต้องการกล้องสักหนึ่งตัว แล้วก็อุปกรณ์ในการเอาไปทำ live streaming นะฮะ โดยคุณแค่พกอุปกรณ์แค่นี้เองฮะ ใหญ่กว่าฝ่ามือนิดเดียวนะฮะ ถือว่าใหญ่กว่าแท็บเล็ตทั่วไปแค่นี้นะฮะ คุณสามารถไลฟ์นอกสถานที่ได้ ถือว่าสะดวกและก็ครอบคลุมในการใช้งานเป็นอย่างมากนะฮะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะฮะ เดี๋ยวครั้งหน้านะฮะผมจะนำเทคโนโลยีอะไรมาบอกอีกทีนึงก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีนะครับ โอเค